โอเคครับผม ดักเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ย น้ำเลิก น้ำเลิก หาหม่องใส่บ่ได้ ใส่จากนั้นไหม ปื๊ด จมน้ำ น้ำท่วมหลาย เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะครับเนาะ มื้ออื่นเนาะ ว่าสิหมานหรือบ่หมาน โอเคครับผม มื้อเช้าเจอกันครับ สวัสดียามเช้าครับผม มายามไอ้โง่ครับผม ยามไอ้โง่ดักไว้เมื่อวานนี่ โอ้ ฝนตกเมื่อคืนนี่น้ำท่วมหลาย คือบ่บุนี่ ปูน ดักไว้อยู่พุ้นครับผม ไปลุ้นนำกันเลยครับ ไปลุ้นเบิ่งดูสิได้กินบ่ สิได้กิน เฮ้ย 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 แม่นต่ำบ่นี่ ต่ำอยู่เด้ครับ ต่ำอยู่ ฮะ ไม้สักไว้ไหม ต่ำตึกตึกตึกอยู่ฮะ ไป ไป ลุ้น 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 โอ้ย ปาด ปลานิล ปลานิล อุ้ย ปลานิลเต็มเลย พุ้นนะ โอ้ย มีแต่ปลานิลน้อยวะเนาะ อุ้ย พุ้นนะ โอ้ย ปลานิลใส่ตากแดดพี่น้อง ใส่เบิ่งมีตัวใหญ่บ่ ไปเบิ่งเนาะ โอ้ เต็มเลย ป๊าด พุ้นนะ เข้าคักเข้าแน่เลย มาเอาเด้อ ไผสิเอาปลาไปตากแดด อ้วนนะ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวผมขอเก็บก่อน ป๊าด มาติดโพดติดโพดเลย ป๊าด พี่น้อง มาเข้าคักเข้าแน่เลย ปลานิลน้อย พอดีฝนมันตกแฮงแหม ปลานิลน้อยแล่น บ่มีปลานิลใหญ่เลย พู้นน่ะ ไม่ นี่ โถ ไซตากแดดครับ ไซตากแดดพู้นน่ะ ปลานิลน้อยหลายบ่อนี่ โอ้ ไซงามๆ มีอยู่ เดี๋ยวผมสิคัดเอาโตใหญ่ๆ เด้อครับเด้อ ไปกินเด้อ โตน้อยก็สิปล่อยคือเก่า เดี๋ยวสิคัดเอารุ่นนี้แหละนี่ โตน้อยก็สิปล่อยไว้ให้มันใหญ่ ป๊าดโถ พี่น้อง อยากให้อีแม่ข่อยมาเห็นเด้ ตากแดด โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมเอาไว้แค่นี้แหละครับผม ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามครับผม รอชมติดตามคลิปหน้าเด้อครับเด้อ ว่าผมสิไปดักทางไหนอีก หมานหมานหมานครับ